และเมื่อเรามีอาการปวดหรือเป็นไข้ ก็ควรใช้ยาให้ถูกต้องนะครับ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า
มีคนมามองไม่เห็นนะ
ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ ตัวยามาลิครอตสหรัฐอเมริกา ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะ
รับทราบค่ะ
มองไม่เห็น
อาหาร ซาร่าปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้
โอเคมันก็มีแค่นั้น
ตัวยามาลิครอตสหรัฐอเมริกา
อ้าว
ไม่ระคายเคืองกระเพาะ
อะไร
รับทราบปังหมดไง
อาหาร
ไปปังหมดเลย
พี่พีเชียงรายโอ้โห
หมายครับ
แซวผมเหรอพี่พี เขาบอกว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวผม
มีคนมาไหมเนาะ
ขอฉีกอ่าน
สวัสดีครับ
มองไม่เห็นศูนย์คน
วันนี้ขอแจมปิดท้ายขายของอ่ะพี่พี
วันนี้ขอ
เข้าไปดิ
เขาส่งมาอย่างนี้เลยนะ
แจมปิดท้ายขาย
เข้าไปดิ
วันนี้
ของ วันนี้ครับ ตอนนี้ก็ได้ 4,000 คะแนนแล้วสำหรับอีลาครับผมวันนี้ก็
แล้ว อะไรอ่ะแล้วก็ไม่มีไผ่เบิงเด้อค่ะเด้อ
เอา อย่างนี้เลย
อีหลี อะไร
นี่ไงจินนี่ไลฟ์สดแล้วเนี่ย
อีหลี มีคนดูบ่บ่มี
นี่ไงจินนี่ไลฟ์สดแล้วเนี่ย
คุณไก่มองไม่เห็นอะไรเลยแม่โอ้ย ไปเถอะ
จินนี่ไลฟ์สดแล้วเนี่ย
คุณไก่มองไม่เห็นนะ
โอเคฉันเปิดดูแล้วมีเธอ ก็คุยไปดิ สวัสดี
สวัสดีนะคะแนะนำตัวเปิดช่องใหม่นะคะ
ทุกคนครับ แนะนำตัวคุณ
เปิดช่องใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมค่ะ เป็นช่องของใครนะคะ
ของเธอนั่นแหละ
เป็นช่องของจินเองค่ะ ก็คือช่องจินนี่ Official นะคะ
อ่า
ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะคะไม่ทราบว่าไม่รู้ใครมาดูนะคะมองไม่เห็นหน้าโอ้ยจะอีหยัง
ไม่เห็นแล้วค่ะ
มองไม่เห็นค่ะ
ก็คุยไป
เนาะไม่เห็น
อ๋อไม่ได้ให้ดู
เป็นแน่ไหนวะ เนาะ มันเกิดกระจกบังเนาะค่ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้าก็คือเก่าละค่ะ เนาะ
เนาะและเนาะ ตอนนี้เราจะไปทางไหน
เราจะไปทางไหนก็ได้ค่ะที่รถไม่ติดนะคะ
ปิดเบิดทุกทางแล้วตอนนี้เปิดเทอมแล้วครับผม
ค่ะบันเทิงศิลป์ค่ะก็ไปเส้นนี่แหละค่ะไฟแดงก็แป๊บเดียว
หลังจากเปิดเทอมก็จะ อ๋อได้
ถ้ามันมีรถไปนะคะ
อันนี้ก็
วันนี้ก็แสงตะเวนจ้า
น้องยืนกันให้กัน
เธอโอ้ยก็จังอีหยังนี่ล่ะมีคนมาเบิ่งอยู่ประจาคือคุณไก่เหรอคะ
ฉันนี่แหละค่ะ
เอาคนเดียวค่ะขอบคุณนะคะที่มาดูให้นะคะ
เออค่ะ
โอ้ย ฝากพ่อแม่ด้วยนะคะสู้หูทุกคน ไล่ใหม่ได้ไหมเอาแนวนอนได้ไหม
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
ก็ขึ้นใหม่
เครื่องเธอมันให้แนวตั้งไม่ใช่เหรอ
ได้หมดแนวนอนก็ได้แต่ความหมายเขาบอกให้แนวตั้งได้ค่ะ
แสงตะเวนจ้า
สวยงามมากเลยค่ะ ถ่ายรูปไว้หน่อยสิคะครับ
เนี่ย
ใช่มันสวยมากเลยค่ะ แสงตอนเย็นนะคะเป็นแสงตะเวนตกดินค่ะ เอาคือมันมีคนเบิ่งข่อยนี้สี่คน สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ทักทายด้วยสวัสดีค่ะ แม่ทวินจำ
เธอเป็นใคร
ภูจำปานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อไก่แม่จินสวัสดีค่ะแม่นฤมลขอบคุณด้วยจันที่ยังจำกันได้
โอ้ย มีคน จำนางได้ด้วย
อันนี้จินอ่ะเปิดช่องใหม่เพิ่งไลฟ์ได้หรือไลฟ์สดได้นะคะ อันนี้ก็ยามแลงนะคะ
ครับ
เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ อันนี้ครั้งแรกในการไลฟ์สดแต่ขอไม่หันหน้าเข้าตัวเองนะ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสสิไปไลฟ์สดแบบ
หน้าเวที
บอกกับพ่อพ่อแม่แม่ด้วยค่ะเดี๋ยว
วันที่ 2นะครับตอนนี้
วันที่ 2นะคะเดี๋ยววันที่2นะคะ รอชมคลิปรอดู
อยู่ที
ไลฟ์สด
่ปากทาง
ตรงไหน
พานทอง
พานทองค่ะ
ก็ตรงนั้นแหละตอนที่เราไปโดนหัวเราะแต่มันเป็นปากทางพอดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะวันที่2นะคะ จะไปอยู่ค่ะเพราะว่า
พานทองชลบุรีครับ
วันที่2มันเป็นวันอาทิตย์เนาะจริงก็สิไปแต่หัวเว้นอยู่ค่ะก็สิไปให้ท่าน
นี่
check sound เนาะค่ะเนาะก็สิไปพูดไปตะเว้นพู้นล่ะค่ะ แต่ว่า
พญาไกรลาวศิลาร้องเพลงไปวันอาทิตย์
แล้วก็วันที่3ก็หยุดนะคะ อยู่จนเขาพาเขาเก็บขยะได้พู้นละมั้งค่ะ
เพราะว่าวันที่3เรา
<laughs> หยุดค่ะ
หยุดไม่ได้ทำงานก็
ใช่ค่ะ
เลิกยามใดก็เมื่อนั้นละส่งลูกคือเก่าครับ
ใช่ค่ะพ่อแม่แม่ก็ฝากเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปแล้วก็ถ้ารอดูบ่รู้เพิ่นบ่ให้ไลฟ์สดหรอกค่ะก็สิน่าสิถ่ายคลิปแหละช่วง
ไล่ได้บ่แม่นติตอน check sound
ไม่ตอน check sound ตอนบักหลาออกมาก็น่าสิไลฟ์บ่ได้ไง
อ๋อก็ไม่ไลฟ์ไงก็ถ่ายเป็นคลิปให้ดูแต่ไม่ถึง
ใช่ ค่ะ
check sound อีหล่า
โอ๊ยไม่ได้ไปบรรยากาศแบบนี้นานแล้ว แล้ว30ไปบ้านลูกไหมบ่ได้ไปจ้ะเพราะว่ามันเป็นสิ้นเดือนเนาะ
สิ้นเดือน
สกลนคร
ใช่
บ่ได้ไปค่ะ
อยากเคลียร์แต่
มัน
เอาไอ แต่บ้านเจ้าของยังไม่ได้ไปเขาจองตัวไปลองอยู่รถแห่
คือการเดินทางมันยากอยู่ค่ะ ในการทำงานพร้อมถามว่าอยากไปบ่ใจอยากไปแรงค่ะ ส่งใจและกำลังใจไปให้ก็พอเนาะเพราะว่าจึงก็สิมาท่ารอทัวร์กรุงเทพล่ะค่ะแม่นฤมล
อยู่บ้านผมน่ะจ้างรถแห่เรียบร้อยแต่จองตัวนักร้องให้ผมไป
เนาะโอ๊ยเนาะ
แบบจ้างรถแห่ไว้แล้วเจ้ามาร้องให้ในเด้อว่าซั่น
สะออนเนาะเห็นคุณครูเพิ่นเฮ็ดอันมาลงมาลัยอยู่ค่ะ เห็นเพิ่น
มันบ่ได้ไป
ใช่ค่ะ
บ้านตัวเองแท้ๆเนี่ยยังไม่ได้ไปนะ
เนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาถ้าไผถ้าเข้ามาแล้วอะจินจำชื่อบ่ได้หรือจั่งใดก็
อยากไปหา นี่ดิเพิ่งพี่ธนดล
ขอ ใช่ค่ะ
สิทธิ ศรีรี
จริงก็คืออันช่องนี้เป็นช่องใหม่นะคะ ช่องใหม่นะคะ
อ่า
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ฝากแชร์ไปหน่อยนะคะ ช่องใหม่กับคนเก่านี่แหละค่ะ
เออ
ก็คือแนวทางแนวเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วนะคะ FC น้องมานะคะขอบคุณค่ะ
ว้า
ค่ะ ขอบคุณนะคะจึง
จำชื่อได้ครับจำชื่อได้
<laughs> ธนดลค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังเลิกงานนะคะ ขออนุญาต ไลฟ์หันหน้าไปทาง
ครับ
ข้างหน้านะคะ
อันเก่าก็คือนางไม่รู้กฎไม่รู้อะไรก็คือเห็ดไปเรื่อยครับ
อันเก่าก็เฮ็ดมั่วซั่วนะคะ ก็คือมัน
ก็เลยโดน
โดนช่องปลิวไปแล้วค่ะ
อ่า
<laughs> นะคะก็บ่เป็นหยังค่ะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอเนาะเพราะว่าเราก็เป็น FC หมอลำอยู่แล้ว FC บักหลาอีหลาอยู่แล้วนะคะ
แม่ น ก็มีนี่แหละ แต่มีพ่อพ่อแม่แม่ในโต๊ะมาดันให้จังถึงคือเก่าตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็
ก็ฝาก ใช่แล้วค่ะ
เป็นแบบนี้มา อันนี้ขึ้นเร็วนั่งก็โอเร็วได้ไลฟ์สดได้ก็โอเคแล้ว
สวัสดีค่ะแม่ออนปียาค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ ไม่ออนเบียวโคตร
ขอบคุณนะคะจินอะ จำชื่อไผบ่ได้ก็อย่าว่าเด้อค่ะถ้าเอ่ยชื่อบ่ถูกหรือว่าจั่งใดเพราะว่า
จำได้หลายคนอยู่
ก็บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วเนาะก็คิดฮอดพ่อๆแม่ๆซุคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ บักหลาแฮ่งนับมื้อแฮ่งหล่อค่ะพัฒนาขึ้นแฮ่งหลายเว้าถึงมานะก่อนเด้อ
เมื่อผมไปเมื่อนั้นยัง มานะจะ เห็นปุ๊บเห็นว่าบอกมึงบายบายจำหน้าได้แล้ว
ใช่น้องน่ารักค่ะ น่ารักๆเสมอต้นเสมอปลาย
เอ้าแบบเอ้าคือมาอาจจะแบบคือมาได้มานะไม่น่าจะคาด
ช่องนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ
มันนะไม่น่าจะคาดว่าเราจะไป แต่ก็คือก็คิดว่าต้องเจอแน่นอน
<chuckles> ช่องนี้ก็เหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นทายมานะหลายๆเด้อจ้าแม่เขามาติดตามได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะทายหลายๆเด้อค่ะก็ทายที่น้องโชนล่ะค่ะส่วนมาก
อ่า เพราะว่า ถ้ามาทั่วกรุงเทพมันไม่ต้องผิดหวังครับผม
<chuckles> มีให้เนี่ยก็จะ
มัน ได้ไปแท้ๆ
ใช่ค่ะ
แม่ๆหลายคนฮู้อยู่หรอก
ใช่ค่ะก็จะถ่ายไม่พลาดอยู่แล้วค่ะว่าจะมีคลิป
ขณะผมไปร้องเพลงยังไม่จียังลอยไปเลย
รอๆมาให้ <chuckles> ลอยจั่งใดบ่เคยลอยค่ะไปเองค่ะ
มันก็บอก นั่นแหละไปเองแหละแล้วก็อาจจะเป็นรับไง
ค่ะ
บางที
ก็คือก็จะไป คนเดียวยังไปค่ะอ่อนนุชอะหนูคิดเบิ่งว่าอ่อนนุช46อะ จริงๆอะมันไม่ได้ไกลจากที่หนูพักเดะแต่ว่ามันการเดินทางขนาดในกรุงเทพยังยากเลยค่ะเพราะว่าแม่หนูสิเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
นั่งรถไฟฟ้านะบะ
ไม่ค่ะมันไม่มีรถค่ะ
อ๋อเมื่อนั้นเธอนั่งรถตู้ไปนี่วะ
ใช่ค่ะไปอ่อนนุชอะจากเมกะน่ะค่ะจากไอ้โฮมโปรไอ้ โฮมโปรบางโฉลงบางนาน่ะค่ะ มันจะบ่มีรถแม่นบ่คะเขาบอกว่าเส้นนั้นมันเป็นเส้นการจราจรติดขัดมากไม่มี
ติดขัด สวนหลวงนะบะ
ใช่แท็กซี่ไม่มีรับเลยค่ะหนูตั้งใจจะนั่งแท็กซี่ไปมันไม่เกิน200-300อะเนาะ
อืม
ก็คิดว่าไปเลย แถมเข้าไปแล้วก็ซอยแบบแคบมากเลยค่ะพ่อๆแม่ๆเนาะผู้ใดเคยเห็นจินไลฟ์สดในช่องนี้ก็แบบว่าก็จะเห็นว่าเนี่ยแหละบรรยากาศก็สิเป็นเลิกงานยามแลงก็สิเป็นเว้าพูดคุยกันเด้อค่ะเด้อ
ใช่ คุย โดนละได้ไม่ได้มาคุยแท็กซี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเด้อค่ะเด้อผู้ใดเป็น FC น้องมานะก็เดี๋ยวสิถ่ายคลิปน้องมานะน่ารักๆมาฝากเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็น FC อีหลาน้อยเด้อค่ะจะเป็น FC ทั้งอุ๋งอิ๋งมานะหรือเกิดในวงสาวน้อยทุกๆคนน่ะค่ะองค์กรเนาะค่ะเนาะแต่ส่วนมากก็จะเน้นประมาณนี้ค่ะ
อืม
อีหลาน้อยยื้อค่ะแค่นี้ประมาณนี้แหละค่ะที่เราไปติดตามเนาะ
เนื้อ ใช่
ที่แบบใกล้ชิดน่ะค่ะ
เราไปแล้วก็นั่นแหละถ่ายมาให้ดูเพื่อแม่ๆคนอื่นเขาก็อยากดูลูกเขาไงบาง
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเนาะๆก็แบบแต่ว่าก็ ไปฮอดก็ไปหาบักหล้าอะค่ะบางเทื่อก็บักหล้าน่ะบ่ได้เข้าไปอยู่ในเต็นท์น่ะค่ะทุกมื้อนี้เพราะว่า บักหล้าถ้าบักหล้าเต้น เต้นนำบักมันคือจั่งไปขวางเพิ่นน่ะแหม <chuckles>
ผู้ใดเป็น FC ผู้ใดกับรายงานตัวครับผมถ้าเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พวกเราก็เป็นเพื่อนหมอลำนำเด้เพราะว่าจะเป็นฮอตดี้พระเอกนิสัยดีฮอตดี้เด้อแล้วก็พระเอกวัด
ใช่ใช่ค่ะเราก็ รักใครชอบใครก็ไม่ว่ากันเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะก็ฮักกันแล้วก็อยู่องค์กรเดียวกัน
อ่า ใช่แล้วก็มีเต้าลูกชายไอดอลของเรา
ตั้งอยู่ ตั้งอยู่
เต้าไดมอนด์
<laughs>
เป็นลูกชายไอดอลผม ผมก็ไป
อันนั้นพ่อไก่เขาเป็น
ถ่าย
FC
FC พ่อใหม่ตั้งแต่
ไหมไทย
ต้นตำรับเลยพี่ใหม่เนี่ยคือไอดอลในการ ฝึกร้องฝึกรำสมัยแต่
อันนี้เสียงชัดบ่ค่ะถ้าเสียงชัดบอกหน่อยด้วยค่ะพ่อไก่เสียงชัดบ่
ชัดชัดชัด
ได้ยินไหม
แต่เย็นแต่จะไม่ได้เปิดไงมันจะสะท้อนไง
อ๋อเหรอ
อยากฟังปะล่ะ
อ่า ได้ยินไหมคะ
อยากฟังปะล่ะ
ได้ยินไหมคะ มาได้ยินไหม
ไม่ได้ยินจังเลยก็เปิด
ได้ยินไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ก็เช็คดูไง
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือหลังบ้านทีมงานหลังบ้านนะบอก
ใช่ค่ะขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณเข้ามากี่คนแล้วอุ้ยดีใจอ่ะแค่พ่อพ่อแม่แม่เขามานี่จิงก็ดีใจคิดว่าสิบ่มีไผเขามาเลยค่ะ
มา 9 คน แม น
อุ้ยแบบไลฟ์ครั้งแรกก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ทุกวันเลย
อ่า อ่าก็เป็นการ
เช้าเย็นเนาะ
เปิดค่าการมองเห็นช่องนะครับผม
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะก็พูดคุยกันนี่แหละค่ะบ่มีอย่างมากมายเนาะค่ะแล้วก็พูดคุยว่าพ่อพ่อแม่แม่ติดตาม
เนี่ย
มีไผติดตามบักหลามาตั้งแต่มื้อใดค่ะเม้มมาหน่อยได้ไหมคะ <laughs>
เราอ่ะ จะปล่อยไก่
เหรอ
ใช่
ไปไกลตัวเนี่ยบ่
เราไปเจอ เราไปดูเองครั้งแรกเราไม่รู้จักมณะนะครับตอนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
มณะมาแล้วนะตอนนั้นเขายังไม่รู้เลย
ไม่รู้น้องมาตั้งนานแล้วแต่ว่า
นะ
ก็เดือนพฤษภานี่แหละค่ะ
หนึ่งวันที่1แรงงานปีที่แล้วปี66 เราไปดูเองครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ เราจ้าก็เราค่ะ
เอาก็เราไงเอาแล้วก็เราไปดูเองครั้งแรก
จิ นอะพูดก่อนหน้าเนี้ยจะบอกเหตุการณ์เนาะแม่อาจจะเคยฟังแล้วล่ะหลายๆคนอาจจะเคยฟังจินอะ เอาเบื้องต้นเริ่มแรกเลยอะติดตามอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้แหละค่ะปัจจุบันนี้เนาะอุ๋งอิ๋งเลยค่ะเป็นคนแรกถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งจินก็จะไม่รู้จักมานะ แล้วก็ไม่รู้จักสาวน้อยแต่ว่าสาวน้อยเป็นที่ที่ให้โอกาสบ่ว่าอีหลาหรือบักหลาเนาะอันนี้เราก็ให้เกียรติเพิ่นว่า คือเอาจริงๆถ้าเอาจริงๆจินไม่รู้จัก เคยได้ยินวงสาวน้อยแต่ไม่รู้จักคนในวงหนุ่มโจไหมก็รู้จักเพราะว่าเพลงเพิ่นเนาะจบแบบเท่ๆเคยเห็นแต่ว่า
หนุ่ม โจฉันฟังตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์
แต่คือบ่ได้ติดตามเพิ่นแบบว่าลักษณะแบบ FC ตัวจริงแบบว่าเพิ่นมาจะไสมาจั่งใดประมาณนี้ค่ะพอรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งแล้วกลับไปค่ะเว้าไปเบิ่งชีวิตน้องคืออารมณ์แบบ คือน้องมีความสามารถเนาะก็เว้าถึงอีหล่าก่อนมีความสามารถแล้วเป็นเด็กน้อยที่น่ารักซื่อๆใสๆเนาะตามที่เห็นนั่นแหละค่ะพอปุ๊บ ก็ชวนพ่อไก่ค่ะพ่อไก่ไปพาไปแหน่อยากเห็นตัวจริงอีหล่าเนาะอุ๋งอิ๋งน่ะค่ะก็คือเบิ่งแต่ในคลิปประมาณนี้ล่ะค่ะติดตามติดตามติดตามมาก็เว้าทุกมื้อ
จ้ะ ว่าใครเป็น FC ใครครับสมัยแต่ก่อน
ไม่รู้
เอาก่อนไปดูอุ๋งอิ๋งอ่ะ
<chuckles> FCN already ค่ะ
ใช่แล้วเพราะ
แล้วตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมคะ
ก็เป็นอยู่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าไม่ได้ติดตามแบบ
ก็เหมือนเดิมแต่ก็ไม่ได้ติดตามไปถ่ายไง
ใกล้ชิดเหมือนวงสาวน้อยเนาะ
ใช่ก็แต่ก่อนก็นั่งก็อยู่สาวน้อยไง
ใช่
ก็ติดตามทางช่อง YouTube แหละก็คือ
ก็ วันคืนวันนั้นน่ะมันมีแอนอรดีกับดูอุ๋งอิงที่ตลาดนินจา
อ่า
พ่อไก่นึกว่าจินจะชวนไปดูแอนอรดีไม่ใช่ค่ะไปกินร้านนั้นไหมล่ะ
ตก เออ
ก็คือนั่นแหละค่ะแต่พอ สุดท้ายแล้วโดนอุ๋งอิงตกไปแล้วเพราะจินอ่ะ พูดบ่อยไง <chuckles>
ฉันไป
อุ๋งอิงเสร็จจินก็เลยบอกว่าให้ถ่ายคนนั้นสิ
พูดบ่อยแต่ไม่ได้ถ่ายก็คือไปสัมผัสเองแล้วอ๋อไอ้น้อง พวกนี้คือ
อุ๋งอิงติดประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่า
พอสุดท้ายเราก็เลยบอกว่าเอาลองถ่ายที่นั่นมานะจินก็ยังไม่รู้จักมานะนะเขาบอกพอไกลถ่ายที่หลังเป็นคนสกลคือกันเนาะ
หลังจากนั้นไปเมื่อนั้นบรูดอกถ่ายไปแล้ว
<chuckles>
ถ่ายแต่ไม่รู้จักมานะแล้วก็คือ
ไปดูสิอืม
ไปดูคลิปย้อนหลังก็ อ๋อพอดีบอกมานะเออบ้านเดียวกันกะแค่นั้นอีหลีได้
อ่ะ ค่ะ
คือบ่ได้แบบ ติดตามแต่ว่า
แล้วทีนี้ก็ไปย้อนดูหาชีวิตติดตาม
แล้วไปเจอ คลิปบอสโจกะยังบ่ทันติดตามได้ตอนนะ ก็เบิ่งเออไอ้ฮู้แต่ว่าอยู่อำเภอภูพานคือกัน
ค่ะ
วันนี้ ไปเจอตัวจริงไปเห็นแล้วเฮ้ย
ปุยลุยนะ
บักหลาน่ารักว่ะ
<chuckles>
ไปเห็นเออหน้าเพิ่นแต่งตัวแต่งหน้าขึ้นนำได้
ปุยลุยค่ะ
น่ารักปุยลุยแล้ว
ติดตาม
เราไปสัมผัส
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
เราไปสัมผัสจริงๆตัวเป็นๆเลยเขาก็แบบเออว่าบักหลาออร่าขึ้นไหม
ค่ะ ใช่ใช่
เป็นคนที่แบบเออ
แต่ก็น่ารักน่ารักมากค่ะแล้วก็นิสัยนางเหมือนเดิมทุกครั้งที่ไปหาก็เหมือนเดิมต่อให้วันนี้จะมีมาลัยหรือไม่มีก็ตามค่ะเพราะว่าจินก็จะไม่ได้ให้ทุกครั้งเนาะอันนี้ก็พูดถึงว่าก็คือตามที่
เอ้า ใช่ เราก็ตาม กำลัง
กำลังเราจะมีให้แต่กำลังใจก็มีให้เสมอ
แต่ก็ขอบคุณหลายๆแม่ๆที่แบบเพิ่นมีพลัง support
ใช่ก็คือเนาะ
ทุกมีบักหลามีซุมื้อเลยดีใจนำอีหลี
ใช่ค่ะ แม่
แล้วก็
ดูคลิปเก่าของมานะสงสารลุงมานะแม่เลยติดตามใช่ค่ะน้องน่าสงสารแต่น้องเป็นคนมีความสามารถเด็ก
ประมาณ
มีความอดทนมานะสมชื่อจึงจะบอกว่าชื่อนี้ได้มาเนี่ย สุดยอดเลยอะค่ะ
พอโจตั้งสุดยอดแล้ว แล้วเราไปเจอวันนั้นบักหลาเอิ้นพ่ออะไรเด้
ใช่
พ่ออยู่เอ้าพ่ออยู่ภูพานคือกันบ่หมอว่ามื้อนั้นน่ะ
<chuckles> ตาหักนะ <chuckles> นั่นแหละค่ะ
นางเรียกพ่อตั้งแต่แรกเลย
กะ สวัสดีค่ะ ยายพิมพ์บ่ค่ะอันนี้ยายพิมพ์บ่ค่ะหรือว่าจังใดหนูแม่พิมพ์บ่ค่ะหรือจังใดจึงกะ
ไหน
คือมันจะมีคนที่เพิ่นนั่นทักมาในช่องเก่าก็จะเป็นยายพิมพ์เนาะจึงก็บ่แน่ถ้าจินอ่านผิดหรือว่าจังใด
อ่า พิมพ์ผู้ถนนนอก
หรือเว้าผิดก็ขออภัยเด้อค่ะแม่พิมพ์เนาะค่ะเนาะ
อ่า
<chuckles> แม่อำพรสวัสดีค่ะโอ้ยเว้าไหลไปตลอดเด้วะเฮ็ดจังไดวะ
เอาเรามาถึงสถานที่แล้วครับทักทายแม่ๆล่ะ
ไปค่ะ เรา ค่ะก็ขอทักทายเนาะค่ะอันนี้เดี๋ยวก็สิแบบจังหน่อยก็สิลงไลฟ์เด้อค่ะอันนี้คือการเปิดไลฟ์ลองดูนะคะมันเพิ่งไลฟ์ได้ครั้งแรกคือตอนนี้จินก็สิไป
จ้า พญาไก่เพิ่นสิไปร้องเพลงเพิ่นสิไปร้องเพลงบ่ทันมื้อนี้
จินสิไปกินข้าวค่ะเดี๋ยวจะสิให้เบิ่งบรรยากาศเด้อกำลังจะลงรถแล้วไปค่ะ
อ่า อ้าว
เนี่ยค่ะเดี๋ยวตลาดนะคะมาค่ะ อันนี้นะคะเนี่ยก็จะไป กินข้าวนะคะ พ่อแม่เดี๋ยวไปกินนำกัน เนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามากินข้าว เปิดหน้าค่าตา คิดฮอดกันมาเนาะค่ะ แต่ว่าจินก็สิได้ไลฟ์บ่โดนเด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะกลับ เดี๋ยวก็จะไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาคุยกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะมา อันนี้พ่อไก่ โอเค งั้นก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เนี่ยนะคะบรรยากาศเดี๋ยว โอเคค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มา มา โอเค มานี่ โอเค ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ออกยังไงพี่ไก่ ออกยังไงคะ ออกนี่บอก มา ฉันจะพาไปกินร้านนี้